ค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงการออกกำลังกายเพิ่มความมั่นคงของบริเวณสะบักทั้งสองข้างนะคะ และลดอาการป้องกันอาการบาดเจ็บของบริเวณหัวไหล่นะคะ วิธีการก็คือให้นอนคว่ำลงไป บนแมท นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นท่าเริ่มต้นนะคะ จากนั้นให้ยก ไหล่ขึ้น โดยพยายามหนีบสะบักให้มากที่สุดนะคะ ค้างไว้ประมาณ 6 วินาที แล้วก็ค่อยๆกลับไปสู่ท่าเริ่มต้น อีกครั้งนะคะ ค่ะ ถ้าเราทำถูกนะคะ เราจะรู้สึกเมื่อยบริเวณสะบัก แล้วก็บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ เวลาทำให้ทำประมาณ 20 ครั้งนะคะ วันหนึ่งให้ทำประมาณ 3 เซตค่ะ